สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยๆอยู่หน้าบ้านนะคะ แต่ละบ้านนะคะเขาก็จะประดับประดาด้วยดอกไม้กันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นดอกไม้ถุงพลาสติกนะคะ ก็จะเอามาประดับหน้าบ้านแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นสีสันแบบนี้นะคะ เป็นถุงพลาสติกนะคะ เป็นถุงขยะ เป็นสีๆนะคะ เราก็สามารถเอามาพับนะคะ เอามาพับเป็นดอกไม้ แล้วก็เอามาประดับไว้หน้าบ้านนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แต่ละหลังคาเรือนนะคะ ก็จะมีดอกไม้ประดับไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ตามรั้วนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ มาดูได้ค่ะ เพื่อความสวยงาม นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะคะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะ ประดับยังไม่เสร็จ เพราะว่าเราจะติดไว้ตามรั้วนะคะ ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้จากถุงขยะหรือถุงพลาสติกนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ